พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ที่ท่านทั้งหลายที่มากันหลายรูปแบบ มาด้วยความตั้งใจและอดทน ตลอดคืนยังรุ่งวันยังค่ำท่านตัดปริโภคกังวลได้แล้ว ท่านก็จะได้มรรคได้ผลของท่านเองโดยเฉพาะ ก็มันมีความหวังตั้งใจอย่างนั้นประจำ บางคนก็ท้อแท้ใจ บางคนก็ เจ็บป่วยป่วยไข้ บางคนก็ไม่ได้สนใจในตัวเอง มันก็ไม่เกิดประโยชน์ผลผลในตัวเองโดยเฉพาะอย่างนั้นอย่างไรเล่า
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง